ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์ออสสอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับมาเอาเทคนิคนะครับมาเอาการ cut หรือการตัดในกึ่งของรองทรง หรือเป็นรองทรงฟรีสไตล์นะครับว่าออสสมจิตดิษภักดีหรือ เค ที โอ by Academy เราตัดลักษณะอย่างไรนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับออสมีการนำพาใช้หวีบางกดให้แนบปลายกระดก เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวลักษณะของนะครับจรออกมาให้มองถึงความผิวหวานนะครับ การกำหนดการแน่นอนนะครับ เราต้องการให้ขอบปลายชายแนว หรือลักษณะของโซนของซีกด้านจรออกมาให้มีถึงความโดดเด่น หรือออกมาให้ดู smooth หรือให้มีความกลมกลืน เสร็จแล้วนะครับออสขยับมาในโซนของด้านหลังหู หรือกึ่งของคอเคลียร์แน่นอนนะครับ การเชื่อมต่อหรือการวางลายวางแนววางกรอบในลักษณะของทรง ในกึ่งของรองทรงอันนี้คือเป็นมิติในการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตหรือ เค ที โอ Academy ที่เรา apply ที่เราดัดแปลงนะครับมาประยุกต์ในแนวของอินดี้ความหมายก็คือการเอางานในรูปแบบของการ cut หรือการตัดในกึ่งของ lady หรือกึ่งของซาลอนมา apply มาดัดแดดัดแปลงในกึ่งของซาเป็นของ barber นะครับอันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปในลักษณะของงาน cut หรืองานตัดในแนวของลักษณะงาน content ความหมายก็คือการที่เราสามารถที่จะ present หรือเอางานรูปลักษณ์ต่างๆ มา mix มาผสมผสานการทำงานในรูปแบบของแนวของ fashion เพื่อต้องการให้ขอบปลายชายแนวหรือลักษณะทรงของทรงออกมาได้กึ่งของมิติ หรือลักษณะของความโดดเด่นในลักษณะของ hair freestyle ครับวันนี้นะครับและทีมงานเรา เค ที Academy เราภูมิใจหรือนำเสนอในการ cut การตัดในรูปแบบ look ในสไตล์ in trend หรือ look ของสมัยใหม่ จากจุดแรกก็คือจรจุดที่สองก็คือด้านหลังหูจุดที่สามก็คือท้ายทอยสี่นะครับก็คือการตั้งในฉากของ พีระมิดห้าก็คือเก็บหลอบขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของกรอบของทรง เพื่อให้ทรงนะครับหรือรูปแบบออกมาให้มีความกลมกลืนหรือกึ่งของความ smooth หรือลักษณะของงานโดดเด่น หรือกึ่งของความสวยงาม เสร็จแล้วเรามา trim มาเล็มมาเก็บในลักษณะกรอบของทรง จะเห็นนะครับขอบปลายชายแนวของทรง หรือสัดส่วนออกมาได้สมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้เป็นการนำพาเป็นการที่เราเอานะครับการเรียนรู้หรือการเอาแนวทางของกึ่งของ school หรือโรงเรียนนะครับมา apply มาดัดแปลง เสร็จแล้วนะครับเรามา trim มาเล็มหรือลักษณะของการสร้างกรอบหรือลักษณะของความทุยในโซนของซีกด้าน crown area หรือลักษณะของท้ายทอยในโซนของซีกด้านหลัง การ cut หรือการตัดถ้าเราต้องการในศีรษะโครงสร้างเขาทุยกดนะครับหวีให้แนบนะครับปลายกระดก หรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดนะครับเสร็จแล้วนะครับเราขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้ายแน่นอนนะครับ ตัวนำพาหรือตัว guideline หรือตัว pattern หรือตัวรูปแบบที่เรา cut ที่เราตัดในโซนของซีกด้านขวาเสร็จแล้วเราขยับมาในโซนของซีกด้านซ้าย สุดท้ายเราจะเห็นนะครับกรอบปลายชายแนวหรือศีรษะหรือ body นะครับหรือลักษณะหัวเขาเนี่ยออกมาได้ทุยครับอันนี้เป็นการนำพานะครับเป็นการที่ออสสมจิตดิษภักดี หรือ เค ที โอ by Academy นะครับเอาแนวทางเอารูปแบบ หรือการตกแต่งหรือการดีไซน์ หรือการออกแบบในกึ่งของผมชายมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เสร็จแล้วนะครับตีนผมนะครับจะเห็นนะครับ ถ้าเราต้องการให้ smooth นะครับ กดให้แนบนะครับ กดให้แนบแล้วก็กลับหวีนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัว clipper หรือปัตเตอร์เลียนนะครับ ค่อยๆเหลานะครับ ค่อยๆดิวหรือค่อยๆไล่ไล่ลักษณะกรอบของทรง จะเห็นนะครับปลายลายแนวหรือลักษณะกรอบของทรง ออกมาได้เนียนหรือกึ่งของความ smooth บ้างนะครับ อันนี้เป็นการทำงานในรูปแบบนะครับ หรือการทำงานในกึ่งของผมชาย เสร็จแล้วนะครับเรามา trim มาเล็มในลักษณะของ crown area ความหมายก็คือในรูปมงกุฎรูป heart รูปหัวใจในโซนของซีกด้านบนนะครับ จะเห็นนะครับขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน ในการเชื่อมต่อในลักษณะของมงกุฎหรือ heart หรือหัวใจเนี่ยเขา body หรือโค้งโค้งมนเนี่ยอันนี้ก็คือหลักการนะครับในการ cut หรือการตัดในรูปแบบนะครับ เสร็จแล้วนะครับออสมา trim มาเล็มหรือลักษณะของการเชื่อมต่อความหมายก็คือโซนของซีกด้านบน ที่เราไล่กรอบไว้นะครับ ขอบลายชายแนวของโซนของซีกด้านล่าง ตลอดจนถึงหลังหูหรือกึ่งของคอเคลียร์นะครับ สุดท้ายนะครับเราขยับมาในโซนของนะครับจอนของซีกด้านซ้าย แน่นอนนะครับการขยับหรือการไล่ในลักษณะกรอบของทรง อันนี้ก็คือการวางที่หลักการครับการ cut หรือการตัดนะครับ เราใช้หวีโซนที่ลำบางนะครับ กดให้แนบ หรือการตั้งฉากนะครับจะเห็นนะครับนะการที่เรากดให้แนบเพราะเราต้องการให้ขอบปลายชายแนว หรือลักษณะของ body หรือขอบของลักษณะของทรง ให้เขาเนียนหรือมีความกลมกลืนในโซนของซีกด้านขวานะครับ เสร็จแล้วนะครับจะเห็นนะครับมุมของส่วนด้านบน ขอบปลายชายแนวของหลังหู ตัวเชื่อมต่อก็คือด้านจรนะครับตัวไล่หรือขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน ตลอดจนถึงหลังหูหรือคลอเกียร์ในโซนของความทุย หรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นการนำพานะครับ หรือเป็นการ cut หรือการตัดในลักษณะของ body หรือลักษณะกรอบของทรง ครับการ cut หรือการตัดในลักษณะกึ่งของผมชายเนี่ยเรามาประยุกต์ความหมายก็คือการที่เราเอาแนวทางของการตัดผมชายหรือกึ่งของผมหญิงเนี่ยมาประยุกต์เพราะเราต้องการให้เขามีเนื้อผม หรือลักษณะให้ขอบลายชายแนว หรือลายแนวของขอบของทรงเนี่ยให้มีเนื้อผมในกึ่งลักษณะของเป็นอินดี้หรือเป็นแนวของผมหญิงนะครับที่เรามา apply หรือมาประยุกต์นะครับเสร็จแล้วนะครับเราให้ดูนะครับให้คุณน้องนะครับเขาได้ชมหรือได้ศึกษาดูว่าเอ๊ะมันสั้นยาวเพียงพอไหมนะครับอ่าเขาบอกโอเคโอเคแล้วก็ขยับมาในโซนของซีกด้านบนความหมายก็คือมาไล่ในโซนของซีกด้านบน เพื่อให้ปลายลายแนวหรือลักษณะของการเชื่อมต่อ ตลอดจนถึง crown area หรือลูกนะครับตัว center ของกึ่งกลางนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักนะครับ การนำพาหรือการดึงในโซนของซีกด้านกลาง หรือการขยับในทีละ point ทีละจุดวางลายวางแนว ในลักษณะของวางกรอบของทรง อันนี้ก็คือเป็นหลักการในการเรียนรู้หรือการเสริมสร้าง หรือการเอาแนวทางในกึ่งของนะครับลองทรงฟรีสไตล์นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราขยับมาในโซนของซีกด้านหน้านะครับ จะเห็นนะครับปลายลายแนวหรือกรอบของทรงนี้เขาออกมาได้ดุ้ง หรือลักษณะของความพิ้วหรือโดดเด่นนะครับ เป็นการนำพานะครับที่ออสและทีมงานเคที Academy นะครับเอาแนวทางของการ cut หรือการตัดนะครับในแนวของผมชายนะครับ มาเผยแพร่หรือเอาหลักการในการเรียนรู้ในลักษณะของการกึ่งลักษณะของครับมาแบ่งปันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับ หลังจากที่เราคัด หรือตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มา trim มาเล็มมาเก็บในลักษณะของกรอบของทรงต่างๆนะครับ จะเห็นนะครับขอบลายชายแนว body หรือกรอบของทรง ตลอดถึงโซนของซีกด้านบน หรือ crown area ของซีกด้านหลัง ความหมายของผมก็คือนะครับโครงสร้างนะครับสีละลายแนวหรือลักษณะของโครงสร้างด้านหลังนะครับ อย่าลืมนะครับเข้าเป็นส่วนโค้งเวลาเราคัดหรือการตัดนะครับ เราควรจะต้องไล่มือหรือโค้งให้เข้ากับ body หรือให้เข้าโครงสร้างเขา อันนี้ก็คือหลักการของการคัดหรือการตัดในแนวของกึ่งของนะครับผมชายในสไตล์ เค ที โอ by Academy เสร็จแล้วนะครับเรามาเช็คดูความหมายก็คือตรวจสอบนะครับว่านะครับปีกซ้ายนะครับปีกขวานะครับด้านหน้าด้านหลังตลอดจนถึงขอบลายชายแนวหรือลักษณะกรอบของทรงเขาออกมาได้กลมกลืนไหมนะครับหรือลักษณะของความเนียนออกมาได้สวยงามมากเลยครับการคัดหรือการดำเนินการหรือการไล่ทรงเนี่ยเราต้องการดูทุกสัดส่วนนะครับสุดท้ายเรามาจบในลักษณะของการ blow การไดร์การเป่าเซตหรือการจัดทรงในลักษณะของรองทรงฟรีสไตล์ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับออสมีสี่ช่องทางช่องทางแรกนะครับออสมีทางช่อง TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok แค่นี้ท่านก็สามารถจะ replay นะครับอาจจะเป็นตัดผมหญิงตัดผมชายเกล้าผมแต่งหน้าทุกรูปแบบของเสริมสวยนะครับท่านก็สามารถเรียนรู้และศึกษาได้ทางช่อง TikTok เพียงท่าน add ไปนะครับทางช่อง TikTok ท่านก็สามารถเรียนรู้ได้ตลอดนะครับส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆมีการ pan มีการแชร์นะครับอาจจะเป็นงานในและต่างประเทศอาจจะเป็นงานแข่งงานโชว์ตลอดจนถึงงานเกล้าผมทุกรูปแบบต่างๆนะครับออสมีการ pan ไปทางช่อง Facebook Live Everyday หลายๆท่านที่ชอบงานในกึ่งของเสริมสวยท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับออสมีการ pan ไปทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชนอาจจะเป็นงาน World นะครับอาจเป็นงานแข่งที่ลักษณะของการไปแข่งที่ World หรือที่ประเทศที่เกาหลีนะครับหรือเป็นงานแข่งที่รอตเทอร์ดัมเนเธอร์แลนด์นะครับหรือไปแข่งที่เมืองคานคาแนลฝรั่งเศสตลอดจนถึงสหรัฐอเมริกานะครับออสก็มี pan นะครับตรงช่องนะครับ YouTube หรือนะครับอันนี้แน่นอนนะครับหลายๆท่านที่ชอบผมหญิงท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ในแนวของผมหญิงหลายๆท่านที่ชอบผมชายท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปหาอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชนหรือเรียนรู้ได้ทางช่างผมชายนะครับส่วนทางนะครับ ทางช่องเรียวนะครับแน่นอนนะครับหลายๆท่านที่ชอบในลักษณะงาน present หรืองาน content ต่างๆนะครับท่านก็สามารถที่จะ present งานของท่านนะครับได้ลงทางช่องเรียวนะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือเป็นเป็นแนวทางใหม่นะครับสุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ออสนิดหนึ่งนะครับโดยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับอันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับในการดำเนินการในการสอน